โอ้ยเนาะ อ้ายนี้ได้มาพบน้องน้อยอ่อนเยาว์วัย มาพบสาวบ้านคังเวียงเนาะ อยากกินข้าวร่วมพา อยากกินปลาร่วมถ้วย อยากกินก้อยร่วมหวี จังแม่นเพิ่นงามเนาะ มื้อนี้ก็บ่าวเสียงแคนแดนเมืองพวนก็ได้เดินทาง มาเยี่ยมยามผู้สาวทางบ้านเวียงเนาะ แล้วก็ได้มาเกี่ยวข้าวช่วยผู้สาวซั่นซะ เพิ่นกำลังหาข้าวปันอ้ายบ่าวเสียงแคนแดนเมืองพวนกิน โอ้ ผู้สาวกินเหล้าเก่งพี่น้องเอ้ย แหมสุดยอดเนาะ หลังจากที่กินข้าวแล้วก็ลงไปเกี่ยวข้าว แต่ว่าข้าวเพิ่นนี่มันจะแตกต่างข้าวอยู่บ้านบ่าวเสียงแคนแดนเมืองพวนเนาะ มันจะนอนอยู่พี่น้องเอ้ยข้าวเนาะ มันนอนหรือว่ามันเข้าว่ามันยืนแล้วมันนอน มันงามเกินขอบเขตพี่น้องว่าซั่นเด้ แล้วมันมาฮอดสถานที่เนาะนี่เนาะ แล้วก็ติดตามนำเดียวไปเบิ่งว่าในการเกี่ยวข้าวกะน้อยเมืองพวนมันแตกต่างกันแนวลือเนาะ เพราะว่ามันจะแตกต่างกันหลาย เพราะข้าวนี้มันบ่คือข้าวอยู่บ้านบ่าวเสียงแคน ย้อนว่าเลยมันนอนพี่น้อง ข้าวนี่มันนอนอยู่หมด แล้วก็ติดตามนำบ่าวเสียงแคนไปเลยเด้อว่าเป็นแนวเลอข้าวนอนเนาะ <laughs> คักขนาดเลยเด้อพี่น้องออนซอน นี่มาฮอดแล้วนี่ ก็เบิ่งเนาะอยู่ทางหลังของบ่าวเสียงแคนนี่ขบวนมาเกี่ยวข้าวมื้อนี้เลยแม่นบ่าวทั้งบ่าวสาวหนุ่มน้อยหญิงชายเลยแม่นสี่สิบปลายคนพี่น้องเนาะมาเกี่ยวข้าวโดยสาวทางบ้านเวียง อันข้าวคนนี้มันจะนอนอยู่บิดมาบิดไปคือจอมขวัญนี่แหละพี่น้อง ถือว่าสมควรเด้ เบิ่งทางหลังเนาะ โอ้คัก จับจองเอาได้เด้อผู้สาวก็มีผู้บ่าวก็มีเนาะผู้บ่าวผู้แพ้ว ผู้เอวอ่อนเอวแข็งก็มี อันนี้ก็สาวเนาะสาวทางเมืองภูกูดเฮาพี่น้อง เกี่ยวข้าวนอนเด้เนาะพอเลยอยากมันเป็นเพ้อเป็นเขยก็ต้องได้สู้ไหวกับข้าวนอน เพราะว่ายังได้ เพิ่นว่าสาวเสียงขวางทั้งงามทั้งเก่งเนาะ แต่ว่าข้าวนี่มันก็นอนบิดมาบิดไปคือจอมขวัญนี่แหละถือว่าคักสมควรเด้ มันก็เป็นขบวนอย่างฟุดฟื้นเนาะเกี่ยวข้าว แม่นอนอยู่คักที่คักว่านะพี่น้อง เป็นตาออนซอนเลย <laughs> ผู้เลยเคยเห็นในคอมเมนต์ไหมเด้อว่าเคยเห็นบ่เขานอนแนวนี้เนาะ นอนให้นอนว่าพี่น้องเอ้ยนี่ มันจะนอนแล้วมันจะบิดมาบิดไปนั่นก็ผู้สาวอยู่ดีเทลเนาะเพิ่นมาซอย เป็นขบวนอย่างฟุดฟื้น แต่ว่ามันเข้าในนอนนะ บ่าวมันบ่เคยเกี่ยวจักเทื่อเข้านอนแนวนี้เนาะเพราะว่าก็ได้มาเรียนเกี่ยวนำผู้สาวทางนี้แหละ ก็ถือคักหลาย อันนี้ก็เป็นบ่าวเสียงแคนเนาะเฮียนมาเกี่ยวข้าว ข้าวลมพี่น้องโอ้คักข้าวนอน มันอิดยืนแล้วมันก็ได้นอนเนาะพี่น้องก็คือคนเฮาแลฮอดยามนอนก็ได้นอนฮอดยามยืนก็ได้ยืนฮอดยามนั่งก็ได้นั่ง โอ้ถือว่าสุดยอด อันนี้ก็เป็นขบวนเนาะกินตำส้มหุงโอ้คักพี่น้องเอ้ยสุดประเดะป้าสุดยอดความแซ่บเนาะบ่าวสาวเพิ่นกำลังกินส้ม แม่ส้มหุงนะพอเลยอยากกินก็มาเด้อจะเป็นตาแซ่บสุดได้ส้มหุงนี่เนาะ เอามาน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย หลังจากที่กินส้มแล้วแล้วก็ไปเกี่ยวข้าวคือเก่าเนาะ เกี่ยวข้าวล้ม